วันนี้ขออนุญาต
ครับ
ทำห้องนะคะ แล้วขออนุญาตใส่ผ้าให้ แม่บ้านเขาจะเข้าไปทำความสะอาด
ได้
ใส่แค่นี้ก็ได้ไงเนาะไม่ต้องใส่ผ้าถุงมือกัน
ดีนะผ้าพันพอเนาะ
พี่เต๋าถึงจะโดนตื้อ ก็คลอดอยู่นะเอง นี่แบบพี่เต๋า ได้เนาะ ใส่มันผม ไปทั่ว
ใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ของอย่าง ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่ข้าวเหนียว
ใช่แค่นั้นแหละ
ใส่แค่อันนี้อย่างเดียว
อะไรก็ได้ ยังมาอีกเยอะค่ะ เราไปเที่ยวที่เขาของมาฝากเราเต็ม
นี่เหมือนวง4EVE
ลงมา ลงมาจาก ใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูเสน่ห์แม่น้ำโขง ที่โรงแรมเรานี้เป็นสะพานบุญให้วัดมา 5 ปีนะฮะ ของตักบาตรนี่ไม่ใช่ของเราเป็นของชาวบ้าน คือนะ ข้าวมาได้อย่างเดียว มาจากโต๊ะ แล้วก็กลับบ้าน
ใจบุญทุกท่านทุกคนที่มีจิตใจใส่ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสมาเมืองธรรมะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ ซึ่งการทำบุญตักบาตรเป็นวิถีไทยที่งดงาม เป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนา เป็นการค้ำจุนพระสงฆ์สามเณรที่ยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ของญาติโยมร่มเย็นเหมือนสายน้ำ ทำบุญด้วยดอกไม้ขอให้ชีวิตของญาติโยมนะครับ มีผิวพรรณที่ผุดผ่อง มีกลิ่นกายที่หอมกรุ่น ทำบุญด้วยปัจจัยเพื่อเป็นการเมตตาอุปถัมภ์สามเณรบวชเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษา ทำบุญจุดนี้ขอญาติโยมทุกท่านทุกคนร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกชาติไป ท่านมายืนดินแดนสายรวยทอง รวยพี่รวยน้อง รวยคุณงามความดี รวยบุญบารมี ขอให้บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี กิจการงานของท่านจงสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ธนาสีเรสนิจังวุธาปจานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนที่ทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ ท่านทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้แล้ว มาเมืองธรรมะแห่งนี้ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กลับบ้านท่านไป ให้ทุกท่านทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิด
อันนี้ได้นัดไกลไว้ไหมคะ
นัดค่ะ